เราไม่ได้มีแค่ 10 ตึกเท่านั้น เพราะว่าเด็กหอวังเรารู้ดีว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยเราเรียกมันว่าตึก 11 นั่นเองค่ะ
อ๋อก็คือเซ็นทรัลเป็นส่วนหนึ่งของหอวังเหรอ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอไปตึก 11 ก่อนเลย
ได้เลยเรา
พูดได้ดี
โดยปกติแล้วค่ะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่หนูค่อนข้างมั่นใจว่าทุกคนในโรงเรียนสื่อสารได้อย่างคล่องเลย โรงเรียนนะคะผลักดันให้เราเรียนภาษาอังกฤษ จนมันกลายเป็นชีวิตประจำวันไปแล้ว
ปีผ่านๆมากีฬาสีก็จะมีจุดพลุ
ใช่เป็นไฮไลท์ของหอวังเลย ก็คือมีการจุดพลุ
กลางวันแสกๆนี่เหรอ
ไม่ใช่ อาจจะฟ้ามืดหน่อย
อาจจะไม่เห็น
กลางวันดีกว่า
ทุกคนจะได้เข้ามาเรียนห้องนี้ไหม
ทุกคนที่อยู่ห้อง10ค่ะว่าอยู่
เอาที่บอกห้องแผนการดนตรี
ใช่ค่ะแผนการดนตรีก็จะเรียนอันนี้เลย
ของเขาเลย เพราะว่าบอกแล้วว่าเราสนับสนุนจริงจังมากๆ
ฝั่งนี้ค่ะเป็นห้องที่เราใช้เรียนวิชาช่างไม้
ใช่แล้วมีเลื่อยมีเขียนสเก็ตภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
นี่คือช่างไม้ carpenter
ไหนๆมาดูการซ้อมกีฬาสีของน้องๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแจกความสดชื่นกันหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวแจกน้องๆทุกคนเลยตรงนี้
เลยทุกคนเลยเหรอ
แจกหมดเลยอ่ะ
ขอบคุณนะวัยรุ่นเจอกัน โอเค หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ